สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เรามาทำเมนูแกงนางลอยเป็นเมนูอาหารไทยโบราณที่มีรสชาติอร่อยกลมกล่อมมากๆ ก่อนไปดูขั้นตอนการทำฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับครัวสนามด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกเรามาตำสามเกลอกันเลยครับพริกไทยเม็ด1ช้อนชาตำพริกไทยเม็ดให้ละเอียดเลยครับ รากผักชีซอย2ราก กระเทียมไทยครึ่งช้อนโต๊ะ ให้เราตำทุกอย่างให้ละเอียดเข้ากันเลยครับ ตำสามเกลอของเราละเอียดเข้ากันดีแล้วนะครับนำสามเกลอของเราไปหมักกับหมูบดเพื่อทำไส้กันเลยครับ หมูบดติดมัน300กรัมนะครับใส่สามเกลอลงไปเลยครับ เกลือป่น1ช้อนชา ให้เรานวดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ นวดหมูเข้าดีแล้วนะครับเราจะหมักหมูไว้15นาทีนะครับเพื่อนๆระหว่างรอหมักหมูนะครับเราไปเตรียมพริกหยวกกันเลยครับ จะใช้พริกหยวกอยู่ที่ครึ่งกิโลนะครับหรือประมาณ15เม็ดนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีพริกหยวกนะครับสามารถใช้เป็นพริกหนุ่มก็ได้นะครับเพราะว่าลักษณะคล้ายๆกันนะครับพริกหยวกจะมีลักษณะสั้นป้อมนะครับส่วนพริกหนุ่มจะมีความยาวกว่าพริกหยวกนิดนึงนะครับขั้นตอนนี้นะครับให้เราใช้มีดนะครับกรีดไปที่ด้านบนหัวจุกนะครับแล้วผ่าจากด้านบนลงมาจนถึงปลายพริกนะครับให้เราเอาไส้พริกด้านในออกให้หมดเลยนะครับ นำไส้พริกออกเสร็จหมดแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับนำหมูที่เราพักไว้นะครับมายัดใส่พริกเลยครับยัดหมูใส่ไปในพริกให้แน่นๆเลยนะครับแกงนางลอยนะครับเป็นแกงไทยโบราณที่ณปัจจุบันนี้หารับประทานได้ยากมากแล้วนะครับที่มาของชื่อแกงนางลอยนะครับมาจากบทประพันธ์เรื่องรามเกียรติ์ตอนนางลอยซึ่งในตอนหนึ่งนะครับทศกัณฐ์ให้นางเบญจกายนะครับซึ่งเป็นหลานของทศกัณฐ์ให้แปลงกายเป็นนางสีดาแล้วให้แกล้งตายลอยทวนน้ำเพื่อให้พระรามเห็นแล้วพระรามจะได้ถอนทัพไม่มาแย่งนางสีดาจากทศกัณฐ์นั่นเองนะครับจึงเป็นที่มาของชื่อแกงนางลอยนะครับตรงกับลักษณะของแกงที่มีพริกหยวกสอดไส้ลอยอยู่ในน้ำแกงนั่นเองนะครับต้องขอบคุณข้อมูลดีๆจากเพจตามตำรับด้วยนะครับ ยัดไส้เสร็จแล้วนะครับนำพริกหยวกยัดไส้ของเราไปนึ่งให้สุกกันเลยครับ ตั้งน้ำให้เดือดด้วยไฟแรงนะครับแล้วปรับมาที่ไฟกลางค่อนอ่อนนึ่งพริกหยวกของเรา10นาทีนะครับเราจะนึ่งเพื่อให้พริกหยวกของเราอยู่ทรงนะครับเวลานำไปเคี่ยวกับน้ำกะทิไส้จะได้ไม่แตกนะครับ นึ่งครบ10นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเคี่ยวกะทิทำแกงนางลอยกันเลยครับ หัวกะทิ500 ml หรือประมาณครึ่งกิโลกรัมนะครับให้เราแบ่งครึ่งลงมาใส่กระทะแล้วเคี่ยวให้กะทิเดือดแตกมันให้เราใช้ไฟกลางในการเคี่ยวนะครับ หัวกะทิของเราก็เดือดแตกมันแล้วนะครับ ให้เราใส่พริกแกงเผ็ดลงไป 3 ช้อนโต๊ะ แล้วให้เราผัดพริกแกงกับหัวกะทิให้เข้ากันเลยนะครับ ผัดให้พริกแกงมีความเข้มข้นแตกน้ำมันขึ้นเงาสวยเลยนะครับ ตอนนี้พริกแกงของเราก็สุกหอมและมีความเข้มข้นขึ้นเงาสวยแล้วนะครับ ให้เราใส่หัวกะทิที่เหลือลงไปให้หมดเลยครับ และให้เราผัดให้เข้ากันเล็กน้อยนะครับ เข้ากันดีแล้วนะครับ ตามด้วยหางกะทิ 500 ml คนให้เข้ากันสักเล็กน้อยนะครับ แล้วเราจะรอให้น้ำแกงของเราเดือดก่อนที่จะปรุงเครื่องลงไปนะครับ น้ำแกงเดือดแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ปรุงเครื่องเลยครับ น้ำตาลมะพร้าว 2 ช้อนโต๊ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชา น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ แล้วให้เราคนให้เครื่องปรุงเข้ากันดีนะครับ คนเข้ากันดีแล้วนะครับ ให้เราใส่พริกหยวกยัดไส้ที่เราพักไว้ลงไปเลยครับ แล้วเราจะต้มต่ออีก 5 นาทีเพื่อให้พริกหยวกยัดไส้ของเราสุกดีนะครับ ขั้นตอนนี้เราปรับไฟมาที่ไฟอ่อนเลยนะครับ เพราะถ้าใช้ไฟแรงไส้อาจจะแตกได้นะครับ ในระหว่างที่เราต้ม 5 นาทีนี้นะครับ ให้จับเวลาเลยนะครับ ระหว่างนั้นให้เราหมั่นตักน้ำแกงราดไปที่ตัวพริกหยวกด้วยนะครับ เพื่อให้เขาเข้าน้ำเข้าเนื้อนะครับ ครบ 5 นาทีแล้วนะครับ เพิ่มสีสันด้วยพริกชี้ฟ้าแดงซอยเส้นนะครับ ใบมะกรูดซอยนะครับ ใส่ลงไปตามชอบเลยครับ เสร็จแล้วปิดแก๊สลงจานจัดเสิร์ฟได้เลยครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะครับ เมนูแกงนางลอยแกงไทยโบราณสีสันสวยงามหน้าตาน่ารับทานมากเลยนะครับ เมนูนี้นะครับเป็นเมนูที่ทำง่ายนะครับ แต่ว่าตอนนี้หาทานได้ยากมากแล้วนะครับ จะมีรสชาติหวานเค็ม แล้วก็มีความเผ็ดหอมจากพริกแกงนะครับ แต่ว่าไม่หวานจนเกินไปนะครับ รสชาติจะอร่อยกลมกล่อมมากๆเลยครับ เมนูนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถนำไปทำทานกันได้ในครอบครัวนะครับ หรือจะนำสูตรครัวสนามไปทำขายต่อยอดสร้างอาชีพให้กับครอบครัวก็ได้นะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน วันนี้สวัสดีครับ สุดยอดมากครับ เมนูนี้